สวัสดีครับทำกับข้าวให้เมียกินพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำหมูสามชั้นทอดกรอบกันครับ ใครอยากได้กับแกล้มเด็ดๆ ตามมาเลยครับทำง่ายมากครับ ไปดูวิธีทำกันเลยครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ตั้งกระทะแล้วก็ใส่หมูสามชั้นของเราลงไปเลยครับ แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปจนท่วมเนื้อหมูเลยนะครับ ตามด้วยเกลือป่นครับ วันนี้ผมใช้หมู 1 กิโลกรัมนะครับ ใส่เกลือประมาณ 1 ช้อนชาครับ เสร็จแล้วก็เปิดแก๊สเลยนะครับ ช่วงแรกนี่ใช้ไฟแรงได้เลยครับ จนน้ำเดือด ที่เราใส่น้ำเยอะนี่เพื่อให้หมูส่วนหนังของหมูสุกดีนะครับ เวลาทอดหนังจะกรอบฟูไม่แข็งกระด้างนะครับ พอน้ำเดือดก็ให้เราเบาไฟเป็นไฟกลางๆนะครับ แล้วก็คอยคนไปเรื่อยๆครับ คนเป็นระยะระยะนะครับ ไม่ต้องคนตลอดเวลาก็ได้ครับ คนไปเรื่อยๆจนน้ำแห้งครับ จนน้ำแห้งหมดแล้วเดี๋ยวจะมีน้ำมันออกมานะครับ จะมีน้ำมันหมูออกมาครับ ตอนนี้เราผัดมาจนน้ำแห้งนะครับ น้ำมันหมูเริ่มออก ก็ให้เราผัดต่อไปเรื่อยๆนะครับ รีดน้ำมันหมูออกให้มากที่สุดนะครับ ใช้ไฟกลางค่อนไปอ่อนนะครับ ช่วงนี้ครับ พอเราผัดมาเรื่อยๆนะครับ จนมีน้ำมันออกมาเยอะแล้วนะครับ หมูเริ่มสุกเหลืองอ่อนๆนะครับ ก็ให้เราปิดแก๊สเลยครับ ตักหมูไปพักให้เย็นนะครับ จะแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาก็ได้นะครับ ส่วนน้ำมันก็เก็บไว้ใช้อย่างอื่นนะครับ เราจะใช้น้ำมันปาล์มในการทอด เพราะเราจะใช้ไฟแรงในการทอดนะครับ น้ำมันหมูนี่ไม่เหมาะนะครับ ใช้ไฟแรงๆครับ ช่วงที่เรารอหมูของเราเย็นตัวนะครับ เราก็จะมาทำน้ำจิ้มแจ่วรอกันนะครับ ทำง่ายๆครับ น้ำปลาก่อนเลยครับ น้ำมะนาวครับ น้ำตาลทรายครับ พริกป่นครับ ข้าวคั่วครับ หอมแดงซอยครับ เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ชิมรสให้ได้ตามชอบเลยนะครับ ตามด้วยต้นหอมผักชีครับ เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยครับ น้ำจิ้มแจ่วสูตรง่ายๆครับ พอเราพักหมูจนเย็นดีแล้วนะครับ เราจะมาทอดกันเลยนะครับ อันนี้ผมจะทอดทีละครึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าทอดครั้งเดียวมันจะเยอะเกินไปนะครับ มันจะไม่ฟูนะครับ ตั้งกระทะให้ร้อนจัดเลยครับ แล้วก็ใส่น้ำมันปาล์มของเราลงไปเลยครับ รอจนน้ำมันร้อนจัดนะครับ แล้วก็ใส่เนื้อหมูของเราลงไปเลยครับ วิธีทอดหมูก็ทำเหมือนกับเราทอดข้าวเกรียบอะไรประมาณนี้ครับ คอยคนๆกวนๆยกขึ้นยกลงอะไรประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับ ทอดไปเรื่อยครับ จนหมูเราสุกเหลืองดีเหลืองกรอบดีนะครับ ทอดไปด้วยดูไปด้วยครับ เช็คไปด้วยครับ ใช้ไฟแรงนะครับ กลางค่อนไปแรงเลยครับ หนังหมูก็จะกรอบนะครับ ก็จะกรอบฟูขึ้นมา ถ้าเพื่อนๆชอบแบบกรอบจัดๆนะครับ ทอดแล้วก็ขึ้นไปพักอีกรอบนึงแล้วก็ทอดรอบที่2นะครับ รับรองได้เลยครับว่ากรอบมากครับ ส่วนของผมก็จะทอดสุกเหลืองประมาณนี้ครับ ก็จะตักไปพักเลยครับ แล้วก็จะรอทอดอีกรอบนึงครับ อีกครึ่งที่เหลือครับ เสร็จแล้วเราก็จะไปจัดเสิร์ฟกันเลยครับ น้ำจิ้มแจ่วก็พร้อมแล้วนะครับ ต้นหอมผักชีเคียงเล็กน้อยครับ กรอบครับ กรอบมากครับ หมูสามชั้นทอดกรอบครับ สูตรน้ำจิ้มแจ่วครับ น่าทานมากครับ กรอบๆ กับแกล้มก็ได้กับข้าวก็ดีนะครับ สูตรนี้เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ ส่วนผสมก็จะมีหมูสามชั้นกับเกลือป่นครับ ถ้าให้ดีเนี่ยใช้เป็นเนื้อส่วนพื้นท้องนะครับ หั่นเป็นชิ้นประมาณนี้นะครับ ส่วนผสมของน้ำจิ้มแจ่วก็จะมีน้ำปลาครับ น้ำมะนาวครับ น้ำตาลทรายครับ ข้าวคั่วครับ พริกป่นครับ หอมแดงซอยครับ ต้นหอมผักชีครับ